เรามาดูภาพป่าสนเปลี่ยนสีกันบ้างนะครับ คือภาพนี้เนี่ย โทนมันใกล้เคียงกันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราแปลงมาเป็นขาวดำเนี่ยภาพมันจะแบนแต๊ดมากนะครับ เราจะทำการปรับโดยการที่ทำให้ ใบไม้ด้านบนนะครับ เขียวกับเหลืองเนี่ยมันมีความแตกต่างกันนะครับ ให้มันมีโทนไล่แล้วก็ด้านล่างเนี่ยให้มัน มืดลงนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นต้นไม้เนี่ยให้เห็น เป็นต้นชัดเจน แล้วก็มีมิติไล่ไล่มืดเข้าไปนะครับ เราก็จะเข้าไปที่ ภาพนี้นะครับ ผมจะเข้าไปที่ Nik Collection Silver Efex Pro นะครับ เรามาดูว่าเราจะทำอะไรกันบ้างนะครับ อย่างแรกแล้วคือ เราเข้ามาปุ๊บเนี่ย เราจะเห็นว่าเห็นไหมฮะ สีที่มันเคยภาพที่มันเคยมีความแตกต่างของสีมันจะเป็นโทนเดียวกันเลยนะฮะ เราก็จะมาที่ตัว brightness นะครับ ผมจะเพิ่ม brightness นิดนึง แล้วก็ลด contrast อีกนิดนึง เพื่อที่ลด contrast เพราะว่าจะให้ จะให้ส่วนมืดตัวนี้มันขึ้นมานะครับ หรือว่าเราจะใช้วิธีจริงๆ จะดึง shadow ก็ได้นะครับ แต่ว่ามันจะขึ้นภาพนี้คือ shadow มันไม่ได้ไม่ได้เยอะมากนะครับ มันไม่ได้ลึกมาก ก็จะดึงไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะครับ โอเค ปิดไปก่อนนะครับ ดึง contrast กับ brightness โอเค แล้วก็ ผมจะปรับ structure นิดนึงนะครับ เพื่อ เพิ่ม micro contrast มาหน่อย อ่า ตัวนี้ย่านนี้ใช้ได้ละนะครับ ต่อมาเราจะมาที่ตัวสีกันนะครับ เอ่อ ผมดึงใบไม้ ที่เป็นสีแดงขึ้นนะครับ ส่วนที่เป็นสีเหลือง ก็ดึงขึ้นนิดหน่อย จริงๆสีเขียว นะครับ ก็จะจะลดสีเขียวลงนะครับ แล้วก็ cyan ลง นะ yellow มันลดมากไม่ได้นะครับ จริงก็ พอได้อยู่นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวนะ ตืดโอเค แล้วกลับไปที่ นี้ทีนะครับ ผมเล่น curve โอเคนะครับ กลับไปที่ brightness and contrast อีกทีนะฮะ เดี๋ยวลองดึง shadow ดูซิว่าจะได้สักขนาดไหนนะฮะ โอเค ไม่ดึงดีกว่านะฮะลดคอนลด contrast ลงนิดหนึ่งนะฮะโอเค structure พอละนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นแล้วว่า โอเค ลองดูนะครับภาพใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีเริ่มโอเคละ คราวนี้จะมาแต่งอีกนิดนึงนะครับ ที่ตัวใบไม้จะครับจะเพิ่มเดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวดูว่ามันจะเร่งได้ขึ้นมากขึ้นขนาดไหนนะฮะ ภาพนี้จริงๆ ถ้าให้สวยเนี่ยก็คือจริงๆตอนถ่ายต้องใช้ฟิล คือถ้าเป็นฟิล์มขาวดำแท้ๆนะครับ แล้วก็มีฟิลเตอร์สีเนี่ย อันนี้จะสวยเลยนะฮะ แต่ว่ามันก็บางอย่างมันก็จะไม่ได้แบบดิจิตอลเหมือนกันนะครับ โอเค Brightness ขึ้นอีกนิดหนึ่ง จะเพิ่มยอดให้มันดูมีมิติขึ้นนะครับเรามาเช็คโทนนิดนึง โซนศูนย์โซนหนึ่งโซนหนึ่งจะเยอะหน่อยนะครับ โซนศูนย์ไม่เยอะ โซนสองโซนสามนะโซนเจ็ดโซนแปดโซนเก้านะฮะโอเค ได้ละนะก็จะได้ภาพที่ใกล้เคียงฟิล์มสีนะครับ คือมันมีความแตกต่างของของของโทนสีนะครับ แต่เราจะเปลี่ยนความแตกต่างของโทนสีเป็นความแตกต่างของขาวดำนะฮะ ก็ใช้วิธีนี้ครับ คราวนี้สังเกตว่าตัวใบไม้ด้านบนนะครับ contrast มันยังต่ำไปนิดนึง คือส่วนขาวมันยังไม่ขาวจัดนะครับ คืออยากผมอยากเพิ่มระดับความขาวขึ้นอีกนิดนึงนะครับ เพิ่มระดับ contrast แต่ว่าจะไม่ปรับไปที่ฟังก์ชัน contrast แล้วจะใช้วิธีการ dodge burn นะครับ ก็จะเข้ามาที่ตัว dodge tool นะครับ แล้วก็เลือกส่วนที่เป็นไฮไลท์นะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยผมจะปาดแถวๆ ยอดไม้นะครับที่ผมต้องการให้มันสว่างขึ้น นะฮะ จึง อ่าแล้วก็จะมาที่ Burn to นะครับแล้วก็เลือกที่ Mid Tone แล้วก็ ปาดเพิ่มอีกนิดนึงเพื่อให้ Mid Tone มันเข้มลงนะครับ อีกอันนึงที่จะให้เข้มลงก็คือบริเวณสนามหญ้านะครับ โอเค อ่ะลองมาดูกันว่าภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคละ นะ จริงๆก๊อป layer ขึ้นมาอีก layer หนึ่งแล้วทำใหม่ก็ได้นะครับจะปลอดภัยกว่าพอดีเมื่อกี้ผมลืมก๊อปนะฮะก็โอเคละเป็นภาพที่พอใจละ นะฮะ